สวัสดีครับผมเท่นาวิกวันนี้พบกันใน อี พี ที่หนึ่งพบกับ ผักเม็กป่านี่เลย <laughs> บางคนรู้จักแล้วมันคือต้นเสม็ด <laughs> มันคือเสม็ดป่า ภาคอีสานเรียกต้นเม็ก เสม็ดเบื้องต้นเขาจะแยกเป็นสองสองสายพันธุ์นะครับ จะมียอดสีแดงแล้วก็ยอดสีขาว เบื้องต้นที่กินได้ก็คือยอดสีขาวรสชาติจะ เปรี้ยวๆนะครับแล้วก็อาจจะติดฝาดบางต้นติดฝาดบางต้นไม่ติดฝาดแต่จะเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวนำ แต่ถ้ายอดแดงเนี่ยจะขมเขาไม่กินกัน ก็นี่เลย ภาษากลางเรียกต้นเสม็ดนั่นแหละครับ บางคนรู้แล้วบางคนยังไม่รู้ว่ามันกินได้นะครับอีสานเนี่ยจะรู้จักดีเลยในนามผักเม็ก นี่เลยครับลูกเขา เลยนี่เลย นี่ ลูกก็กินได้ยอดก็กินได้นิยมกินสดนะครับ เอายอดของเขายอดที่กำลังงามนะครับกำลังอ่อนงาม อืม เอายอดแบบนี้ จิ้มกับน้ำพริกกินได้เลยนะครับ เม็ดขาว ถ้าเม็ดแดงจะขมนะครับเขาไม่กินกัน ก็ น่าจะรู้จักอยู่แล้วเสม็ดก็ประมาณนี้ ดูลักษณะ ลำต้นก็ <coughs> สีน้ำตาล น้ำตาลบนเทาอ่อนๆนะครับก็มีใบ ดอกเขาจะเป็นประมาณนี้ นี่เลย ลองจำดูนะครับ นี่เลย โอเคลูกก็ประมาณนี้จะมีลูกลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นนะครับ อันนี้ลูกสุกแล้วนะครับสีขาวถ้าลูกยังไม่สุกก็สีเขียวนะ โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมไป